สวัสดีครับพี่น้อง พาพี่น้องมาสอนฮวกครับมื้อนี้ มาสอนอยู่หนองนี่ครับ เห็นฮวกกบขึ้นมา มื้อนั้นเห็นขึ้นมาแล้วมาเห็นฮวกกบก็เลยสิมาสอนลองเบิ่งครับ
ครูน
มากับ
ใส่น้องได้
แม่น้องเมย์
สบายดีพี่น้อง
ครับ
สิไปสอนฮวก
อีแม่
สวัสดีจ้า
น้องเมย์
นอน
เอาลูกสาวมาเป็นตากล้องพี่น้อง
เบิ่งดู
ไปครับลง ไปสอนมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง
ใส่น้องนี่บ่
นี่ครับสอนน้องนี่ละ ให้น้องเมย์เป็นตากล้องให้มื้อนี้ เบิ่ง เอหวก จักหวกจักเขียดจะหน้าดอกบอนอยู่น่ะ ให้เพิ่นลงไปกระเบิ่งก่อน แต่ว่าหวกหลายอยู่พี่น้องเอ้ย น้ำใสดีครับ
เขียดตะแอะ
เขียดแยะบ่
เขียดตะแอะ
มาเม
โอ้น่ะเป็นตาลงนี่ โอ้มัน
เดี๋ยวให้น้องเมย์เป็นตากล้องเลยครับ ถอดเกิบเด้มื่น มีใหม่อยู่
ฟังไว้ นี่ต่อบ่ โอ้
ห่อนใช่ปะเนาะ
น้ำก็ห่อนแท้
น้ำห่อน
มามาพี่น้องมา มาเบิ่งดูนี่ มันห่วงอีหยังเลยนี่ โอ้ยมันห่วงกบอยู่เห็นแต่ปอดแต่แตะพุ่น
เลาะไปริมริมถึงคุณ
น้ำลวกน้ำลวก
น้ำห่อน
น้ำห่อนหลาย
กบ หวกเล่นๆไปปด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 เออ
เป็นไฟปดๆนี่บ่
หวกกบเลย เดี๋ยวเขาไปในป่าในที่นี่เขาเล่นป่า
บ่ จะว่าจะดึงเลยบ่ มันสุดเลย น้ำแห้งมันสุดแล้วเนาะ
แยงหน่อยบ่
อืม
แม่ ตีแยงไปแล้วบ่หมานบ่หมานบ่หมานบ่
น้ำ
หมานบ่หมานบ่ โอ้มันเลิกเอแย่งกันอยู่ถึงแย่งกันเลย อ๋อเป็นหัวอย่างเนี้ยนี่ นี่มันแมงดาหน่อย
โอ้ยตายก่อน
นี่แมงดาหน่อยนะ
ไก่ดูตรงนี้
เบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆ มันดูล่ะมีหัวกบบ่
มี
หัวกบก็มีอยู่โอ้แมงดาหน่อยก็มีเหรอแมนโอถือเนี่ยบ่
อ๋อมี เดี๋ยวข่อยจะไปเอาคุก่อน
มีแมนบ่ เห็นบ่ครับพี่น้อง หัวกบ แมงดาหน่อยก็มีครับนี่ เนี่ยแมงดาหน่อย แมงดาหน่อยลายโตอยู่ มันย่ำหาคือบ่เห็นวะแมงดา โอ้แสดงว่ามีแมงอยู่เด่น โอ้หัวขี้ดีเอะหลายเนาะ มีเขียดจะหน้านะพี่น้อง เนี่ยครับหัวกบ เนี่ยหัวกบ มีหลายอยู่พี่น้องเลย แต่ว่านี่สอนรอบสอนอยู่ทั้งขอบฟังมันรอบสระ ยังว่าในสอนอยู่ ลงกลางว่างมัน ตัวใหญ่นะครับแต่ว่าท่านมีขาอยู่ กำลังได้สองขา กำลังมีสองขาหน้าสองขาหลัง ขาหน้ามันมี
ไปแล้วตัวหนึ่งสองตัว
ได้ แมงดาบ่
แม่น
ลงนี่บ่
มันลง
ดามัน หยุดเป็นน้ำเนี่ย นี่คือหัดลังงาง ค่อยๆที่หลุดให้มันลอย โอ้เลิกเลย เสร็จละ คิดจังไดแล้วมันสิบ่
เอาได้ละ
เอา เอ๊ะ
เอาขู่มาใกล้ๆด้วยนะ
กำเหมาะเลยวะ
เอาเบิร์ดเลยพี่น้อง
ยังด่าหน่อย
แมงดาครับ
ใช่ละ
แมงตับเต่าได้ลูกทั้งหลัง แมงตับเต่าก็มีคือกัน ไปก่อนสักเที่ยว
หันละคน
ใส่ให้แล้วนะ
เบิ่งกันนะ น้ำห้องลงเลยมันเป็นป่า เป็นป่า
ค้อนได้วางได้เลย
โอ้ ค้อนหน่อยนะ นี่นะกดเงินกูหัวเงินป่า
โอ้ย โอ้ยมาเห็น
ปาดลงเลยปาดเลยปาด
รอบหนึ่งพอดีพี่น้องไปกลับ
จอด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 ว่ามัน เอายกขึ้นเลย
จักมี
เดี๋ยวจะเข้ายกอ่อนนี่ก่อน แม่นใช่ปะแม่นดาว คือบ่พอแม่นวะ พอไปลูกมัน
โอ้หมานขนาดพี่น้องเลย
รอบนี้จังขนาดเหงื่อ
จักหมาน
เอาคือออกคือออกกว้างๆนะ
สั้นขึ้นค่ะ
แมงดามันกิน เขียด
กินหวก
หัว
กำลังเป็นหางพี่น้อง
กำลัง
เป็นหางขึ้นโคกได้
กำลังกัดหาง
มันกำลังสิกัดหางกำลังเป็นหางสิ
กำลังกัดหาง
กำลังเป็นแข่งเป็นขาเนาะ แมงดาเนาะ
ได้บัดที่นี่ เอามาทางพี่ล่างดีๆมึง พื้นที่มึง นี่นะจับมันนี่จับมันนี่ เอามันปล่อยมันมา ยังยกหัวเจ้านั่น
โอ้ยบ่ออกดอกพี่น้อง
พุ่น กองอายะอยู่นี่
มันสิไปเลือกจังใดเนาะ
ฮุบเอารถ
หามาเลือกอยู่เฮือน
ฮุบยังสีได้รถ
เศร้าเศร้าขึ้น เอา
เอาเลยหวกยังก็เอาน้ำกันรถ
ให้เพิ่นเบิ่งไกลๆด้วยค่ะ หวกออด
ลูกออด
หวกกบพี่น้อง
ลูกหวก ลูกออด
หวกกบหวกเขียด
หวกกบ
เขียดน้อย
ลูกกบ
มีลูกกระปูนำ
ลูกกระปูลูก
อันนี้เขียดที่หน้าบ่
เขียดจะหน้า
เขียดจะหน้าน้อย
เขียดจะหน้านี่ลูกหวกกบ ตัวใหญ่หวกกบ มีคนลูกแมงตับเต่า
สารพัดลูก
ปูนี่ยังตัวน้อยอยู่เนาะ
สอนกินหัวปีคือหมูกัน บ่เคยสอนจักเทื่อ หลายปีแล้วบ่ได้สอนหวก สอนกินเอา
บ่ได้กิน บ่ได้กินหลายปีแล้ว
มากิน ลงเลย ลงเลยหวกหน่อยหลายนะหวกเสือแย่หวกแก้วแก้วอุ่น
แก้ว ขึ้น ปาดโธ่
ปัดทิโท ปัดทิโทปัดทิโทขี้เหงื่อ
สัมปุกสัมปุ๋ย
ขี้เหงื่อบน กลางออก
เขียดที่หน้าหน่อย
มันพอได้ออมอยู่บ่ หวก พอได้ออมหวกอยู่
เอาเขียดที่หน้าน้ำแน่ สาวเลยพี่น้อง
เลย
เอาลงเนี่ย
ขนาดกบ
แมงดามันสิออก เอาขู่มาไปนั่ง
เอามาที่นี่
ซากเหนียวค่ะ เช็ค
ดึงลายไปด้วยนะ ดึงดู ดึง คอยนะพี่
เฮ้ยเห็น
เห็ดอะไรนี่คือเก่า
ก็คือเก่าหันละ
มันคือ
เอาลงเลย
กุ้งใดๆเนาะ ยับสั้นๆลงมา
มันบ่หลายพี่น้องนี่เพราะว่ามันบ่ค่อย
บ่ค่อยมีกบ
บ่มีกบ
กินแมนเบิดอ่ะ
บ่มีกบพี่น้อง
<laughs> กบบ่ค่อยมี
มีแต่เขียดหน่อยกับเขียดกระตันเขียดอึ่งมักแดงพุ่นน่ะเขียดสตันเนาะพี่น้อง
เขียดกระตัน อึ่งสตัน
อึ่งมักแดง
อึ่งหมักแดง
บางคนก็สิเอิ้นอึ่งมักแดงบางคนก็เอิ้นอึ่งเอิ้นเขียดสตัน บ้านข่อยเอิ้นเขียดสตัน อยู่ในน้ำก็คืออยากกินน้ำ พอละ มันมีแต่ขี้ดิน
พ่อ อีกจักรอบบ่ ฮะ เอาอีกอยู่บ่ เฮ็ดออกอ่อนหน่อยนึง
นี่มันสวนอยู่บ่มี
บ่มีแล้วของปลาหยุด พอบ่ พอเนาะ
พอแล้วพี่น้อง
พอแล้วครับเบิดแล้วมีแต่ตัวนี้หน่อยมัน
บ่มีอันหมองสอนพี่น้องมีหมองสอน
บ่หมานแสดงว่า
หมานอยู่
หมานอยู่บ่
พอได้กิน
ได้ ก็
ออมพี่น้อง
โอ้ยอูแรงอยู่บ่อูหวก ป้อมหวก เอามานั่งนี่ก็สนะนั่งแง่ง เอาครับพี่น้องมาที่นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง พอแล้วครับ อันนี้ก็ได้บ่หลายหัวกะพอได้
พอได้กิน
เดี๋ยวกินแรงอยู่ดอก
พอได้กินแรงพี่น้อง
เมื่อไรครับประเทศนี้ อาบน้ำพร้อม <laughs> อาบน้ำบ่ <laughs> คนถือแยงอุ่มเอาอันนี้ครับขนาดเลย <coughs> ครับฝากติดตามคลิปต่อไปครับผม อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ครับบ่าวไข่ลาวเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ
สบายดีพี่น้อง
บ๊ายบาย
สบายดี